สวัสดีครับ ผมเห็นสถานการณ์ของประเทศไทยที่โควิดมันระบาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วง แล้วก็ที่สำคัญคือเตียงก็ค่อนข้างเต็ม โรงพยาบาลหลายที่เนี่ยก็ ไม่รับตรวจโควิด เพราะว่าเขามีบุคลากรไม่พอ มีเตียงไม่พอ อุปกรณ์ไม่พอแล้วนะครับ ทีนี้หลายคนก็คงจะกังวลว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราต้องทำยังไงบ้าง เราจะอยู่บ้านแล้วจะทำยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องนี้กันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้คงทราบแล้วนะครับ ว่าอาการของโควิดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มีอาการอะไรบ้างที่ทำให้เราต้องสงสัยโควิด ถ้ายังไม่ทราบก็ลองกลับไปฟังคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ ปัญหาก็คือว่าทีนี้ ถ้าท่านตรวจได้ก็ดีนะครับ ถ้าท่านตรวจไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลเขาไม่รับตรวจ เนื่องจากว่าเขาไม่มีเตียงพอที่จะรับคนไข้ไว้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนเลยนะครับ ว่าที่ประเทศอเมริกาในช่วงที่ระบาดมากๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รับทุกคนเข้าในโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นทุกคนที่จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรในโรงพยาบาลนะครับ ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยแน่นอนว่าโรงพยาบาลไม่พอ บุคลากรทางการแพทย์ทำงานไม่พอแน่ๆนะครับ ยังไงก็ไม่พอนะฮะ การรักษาที่บ้านสำหรับคนที่มีอาการน้อยจึงเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องทำและประเทศไทยอาจจะต้องปรับในตรงส่วนนี้ในอนาคตจะทำให้มีการตรวจเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าอาการไม่มากก็รักษาตัวที่บ้านกักตัวที่บ้านได้นะครับ ทีนี้ กรณีผมพูดในกรณีที่ถ้าเราสงสัยว่ามีอาการเข้าได้กับโควิดนะครับ แล้วเราไม่ได้ตรวจ นะฮะ เราจะทำยังไงบ้าง ทีนี้ถ้าเราโทรไปแล้วเขาไม่รับตรวจไม่รับอะไรเลยเนี่ย วิธีขั้นแรกสุดก็คือถ้าเรารู้ตัวเรามีอาการ ให้เราแยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวเลยครับ เช่นในบ้านเนี่ยถ้าอยู่กันหลายๆคน ให้เราไปหาห้องของเราเนี่ยห้องใดห้องหนึ่งก็ได้อยู่ไปเลยคนเดียว อย่าให้ใครเข้าไปใกล้ห้องนั้นนะครับ อย่ารับประทานร่วมกันอาหารร่วมกันเด็ดขาดนะครับ ให้ครอบครัวเราเนี่ยหาอาหารมาให้มาวางหน้าห้อง แล้วก็พอเขาไปแล้วเราค่อยออกมากินอาหารนะครับ เอาอาหารเข้าไปในห้องรับประทานนะครับ ช้อนส้อมจานทุกอย่างล้างเองนะครับ อย่าไปใช้ปนกับเขา แล้วก็บางทีเราใช้จานพวกนี้เสร็จเราล้างเสร็จเอามาวางไว้หน้าห้อง แล้วให้ครอบครัวเอาอาหารตักมาให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นนะครับ การซักเสื้อผ้าควรจะแยกต่างหากเลยครับ ซักเองอย่าไปให้คนอื่นซักร่วมกับคนอื่นเขา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราใส่ตะกร้าเดียวกันเราไปจับนะฮะ คนอื่นมาจับคนที่เขาไม่ติดก็มีโอกาสติดกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก อีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือห้องน้ำครับ ถ้าท่านมีห้องน้ำ2ห้องนะฮะ ห้องนึงเป็นของท่านไปเลยครับ อีกห้องนึงให้คนอื่นเขาใช้ไปนะครับ อย่าไปใช้ร่วมกันนะครับ แต่ถ้ามีห้องเดียวให้แบ่งเวลากันใช้ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าถ้าให้ทิ้งช่วงเวลาถ้าท่านเข้าไปในห้องน้ำเสร็จปุ๊บออกมาแล้วเนี่ยก็ควรจะเว้นระยะเวลาอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงให้อากาศทุกอย่างมันถ่ายเทก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนคนเข้าห้องน้ำจะมีสักกี่คนที่จะใส่หน้ากากแล้วก็แน่นอนว่าอาบน้ำก็คงไม่มีใครใส่หน้ากากจริงไหมฮะนั้นโอกาสที่จะทำให้คนอื่นเขาติดเนี่ยก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นควรจะให้มันห้องน้ำถ่ายเทให้มากที่สุดก่อนนะครับ ใน ช่วงนี้เนี่ย ก็ควรจะทำให้บ้านทั้งบ้านมีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับถ้าใครปิดหน้าต่างก็เปิดหน้าต่างซะนะฮะมีพัดลมก็เปิดซะให้อากาศถ่ายเทหมุนเวียนดีเพราะว่าเชื้อมันจะได้ไม่ตกอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้การเปิดให้แสงแดดเข้าบ้านแสงแดดพวกนี้มันก็ฆ่าเชื้อได้นะครับเชื้อพวกนี้มันไม่ได้ตายยากนะครับมันตายง่ายนะฮะแต่ว่ามันก็อยู่บริเวณที่มืดๆอับชื้นพวกนี้ได้นานขึ้นหรือบริเวณที่เย็นๆมันก็อยู่ได้นานขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จำเป็นจะต้องแก้ไขด้วยนะครับถ้าบ้านเรามันอับมันทึบมันก็ต้องอย่าให้มันทึบนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการสื่อสารระหว่างคนในบ้านโชคดีที่ปัจจุบันเนี่ยมีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างซึ่งเราสามารถติดต่อกันได้ทางโทรศัพท์มือถือและผมก็คิดว่าทุกๆคนก็คงมีโทรศัพท์มือถือไม่มากก็น้อยนะครับบางคนถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจ จะขาดแคลนตรงนี้บ้างแต่ท่านที่มีเนี่ย ใช้ประโยชน์เลยครับเช่นสมมุติท่านมีอาการเข้าได้กับโควิดและท่านอยู่ในห้องของท่านคนเดียวเนี่ย จะออกไปห้องน้ำ บอกเลยครับก็ส่งข้อความบอกว่าในกลุ่มคนในครอบครัวบอกโอ้เนี่ยเราจะไปห้องน้ำแล้ว นะครับให้เขาไปอยู่ที่อื่นซะอย่ามาอยู่ในทางเดินที่เราจะเดินไปห้องน้ำเขาจะได้ไม่มีอาการติดนะครับแล้วจะจับลูกบิดกลอนประตูนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าคนก็ติดกันที่ลูกบิดกลอนประตูมันคงไม่มีใครที่จะล้างมือตลอดเวลานะฮะในการที่ก่อนที่จะไปจับลูกบิดประตูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากคือถ้าเราจับลูกบิดประตูไปแล้วเนี่ย คนต่อมาที่จะมาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องรู้เลยว่าควรจะทำความสะอาด ลูกบิดประตูให้เรียบร้อยนะครับ กรณีฉุกเฉินเช่นสมมุติว่า เราเข้าห้องน้ำไปแล้ว นะฮะแล้วเราบอกครอบครัวเราไปแล้วแต่ไอ้ครอบครัวเราอีกคนหนึ่งเขาเกิดบังเอิญปวดท้องถ่ายหนักขึ้นมาแล้วเขาจะกั้นไม่ไหวแล้วเนี่ยสามารถทำยังไงมันก็ต้องเข้าห้องน้ำถูกไหมฮะเราจะปล่อยให้เขาลาดอยู่ข้างนอกมันก็ไม่เหมาะสมนะครับวิธีก็คือว่า สมมุติเราไปเรียบร้อยแล้วเราเข้าห้องของเราไปแล้วนะครับเขามาเข้าแน่นอนต้องทำความสะอาดก่อนประตูล้างมือให้เรียบร้อยก่อนเข้าไปในห้องน้ำใส่หน้ากากด้วยครับ นะครับใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ทำกิจวัตรอะไรของท่านให้เรียบร้อยชักโครกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมือจะสัมผัสแล้วมือเนี่ยมีเชื้อโควิดติดตรงนั้นถ้าท่านสัมผัสแล้วท่านไม่ล้างมือก็ติดได้ครับ ก๊อกล้างมือก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราอาจจะเป็นก๊อกชนิดหมุนหรือก๊อกชนิดที่มันเปิดปิดขึ้นลงอย่างนี้นะครับถ้ามือเรามีเชื้อเราไปจับเราล้างเสร็จปุ๊บเราไป ถามว่าอะไรเกิดขึ้นไอ้ที่จับตรงนั้นแหละครับเชื้อก็ยังอยู่ถูกไหมฮะคนต่อมาที่เข้ามาเนี่ย นอกเหนือจากจะล้างมือตัวเองแล้ว พอล้างเสร็จต้องทำอะไรฮะล้างเสร็จก็ต้องไปกดปิดหรือหมุนก๊อกน้ำถูกไหมครับ ก็ทำให้เรามีเชื้ออยู่ที่มือได้อีกเพราะทั้งที่เราล้างแล้วก็ตามนะครับสิ่งที่ควรทำหลังจากนั้นก็คือแน่นอนทำความสะอาดไอ้ตัวที่เปิดปิดก๊อกนะครับทำความสะอาดก่อนเลยทำอันนั้นก่อนแล้วค่อยล้างมืออันนี้จะช่วยได้มากนะครับแล้วกลอนประตูก็ทำความสะอาดมันบ่อยๆกลอนทุกกลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลอนห้องไหนกันแล้วแต่นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนติดกันได้นะครับพอจับปุ๊บเรามาเกาหน้าโดยที่เราเผลอหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ติดนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ จำไว้นะครับแล้วก็แก้ไขด้วยนะครับ การติดต่อสื่อสารในบ้านก็สำคัญที่สุดแล้วก็บอกเลยนะครับไม่ต้องมีใครมาเยี่ยมนะครับไม่ต้องมีใครเข้ามานะครับเราจะคุยกับคนอื่นเราอาจจะ ทำ FaceTime จะทำ LINE หรืออะไรก็แล้วแต่เราไปคุยกับคนอื่นได้นะครับอย่าให้เข้ามาเยี่ยมนะครับ ทีนี้ เราบอกถึงเรื่องของการติดต่อไปแล้วอันที่2ถ้าเราจะดูแลตัวเองจะทำยังไงนะครับคนที่เป็นขึ้นมานอกเหนือจากการแยกตัวแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งควรยาที่ควรมีติดบ้านนะครับแน่นอนยากลุ่มลดไข้พาราเซตามอลไทเลนอลควรจะมีนะครับผงเกลือแร่น้ำเกลือแร่ต่างๆยาแก้ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยควรจะมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่าพวกนี้คืออาการของโควิดถูกไหมฮะ ถ้ามีอาการของโควิดขึ้นมาเนี่ยเช่นเรามีไข้มันก็จะทำให้เรามีอาการอ่อนเพลียถูกไหมครับมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับพวกนี้ก็จะยิ่งทำให้เราอ่อนเพลียกินอะไรไม่ได้เข้าไปใหญ่เราก็ยิ่งเพลียถ้าเรากินอะไรไม่ได้สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ พยายามทานยากลุ่มลดไข้นะครับไทเลนอลพาราเซตามอลไว้ทั้งที่ไข้อ่อนๆก็ทานไปเลยครับไม่จำเป็นต้องรอให้ไข้สูงนะครับทานได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรามีอาการเพลียมากนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้การดื่มน้ำเยอะๆเลยนะครับแนะนำให้ดื่มอย่างน้อย2ลิตรต่อวันนะครับหรือมากกว่านั้นได้ก็ดีให้โดยเฉลี่ย เฉลี่ยไปทั้งวันนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องไปดื่มรวดเดียวให้หมดนะครับเฉลี่ยไปทั้งวันการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะลดอาการเพลียลดอาการเวียนหัวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันป้องกันไม่ให้เลือดเราข้นหนืดนะครับถ้าเราไม่ทานน้ำเลือดเรามันประกอบด้วยน้ำถ้าเราไม่มีน้ำในร่างกายเลือดเรามันก็จะข้นหนืดเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้มันสำคัญยังไงนะครับในโควิดเนี่ยเรารู้อยู่นะครับว่ามันมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดจากโควิดสูงมากนะครับ หลายคนไปกังวลกับการฉีดวัคซีนแล้วเกิดลิ่มเลือดอันนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าขี้ปะติ๋วมากนะครับโอกาสเกิดน้อยมากๆหนึ่งในหลายแสนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นโควิดเนี่ย โอกาสสูงมากๆนะครับสูงกว่าการฉีดวัคซีนโน่นประมาณ10เท่า100เท่าหรือ1,000เท่าด้วยซ้ำไปนะครับถ้ายิ่งเลือดหนืดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดจากโควิดสูงขึ้นดังนั้นดื่มน้ำมากๆไว้นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่าให้เลือดมันอยู่นิ่งบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยในการแก้ไขภาวะนี้ได้นะครับ ออกกำลังกายเบาๆโดยการเดินอยู่ในห้องเนี่ยเดินรอบๆอันนี้ก็ช่วยได้นะครับอย่าไปฝืนนะครับไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆออกเบาๆพอนะครับ ถ้าเราทานน้ำ เยอะๆนะมันจะช่วยตรงนี้ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารไม่ได้เบื่ออาหารถามว่าควรจะทำอะไรนะครับยาแก้อาเจียนแต่ละอย่างก็สามารถช่วยได้นะครับถ้าเรามีท้องเสียเราทานยาแก้ท้องเสียได้การทานน้ำที่มีเกลือแร่เป็นส่วนผสมนะครับมีน้ำตาลมันก็จะสามารถทำให้ร่างกายเรามีเกลือแร่นะครับมีพลังงานทำให้เราไม่เพลียนะครับดังนั้นการทานพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรถ้าเราทานอาหารไม่ค่อยได้ก็คือการทานอะไรที่มีคาเฟอีนนะครับเช่นกาแฟชาเครื่องดื่มบำรุงกำลังหรือน้ำอัดลมเป็นต้นเพราะว่าพวกนี้เวลาที่มันมีคาเฟอีนเนี่ย มันทำให้เกิดผลเสียหลายๆอย่างด้วยกันนะครับยกตัวอย่างอะไรบ้างยกตัวอย่างว่า อันแรกคาเฟอีนเนี่ยถ้าทานตอนท้องว่างเนี่ยแน่นอนว่ากรดไหลย้อนถามหานะครับอาจจะเป็นกรดไหลย้อนมีโรคกระเพาะได้นะครับอาจจะปวดท้องขึ้นมาได้หรือบางคนมีอาการท้องเสียนะฮะมีอาการใจสั่นจากตัวคาเฟอีนนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอาจจะใจสั่นอาจจะหน้ามืดเวียนหัวได้ง่ายๆนะครับปัสสาวะบ่อยท้องเสียจากตัวคาเฟอีนก็มีนะครับ ที่สำคัญคาเฟอีนนี่มันเป็นการเร่งการเผาผลาญของร่างกายนะครับมันคือเป็นการเร่งการใช้พลังงานของร่างกายซึ่งถ้าเราทานอาหารไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนี่ยร่างกายเรามันไม่มีพลังงานนะครับแล้วถ้าเราทานไอ้นี่เข้าไปเนี่ยทานคาเฟอีนเข้าไปยิ่งเผาผลาญพลังงานมากๆเนี่ยเราก็ยิ่งเพลียถูกไหมฮะดังนั้นอย่าทำนะครับอย่าทำถ้าเราทานอะไรไม่ได้อย่าทานกาแฟนะครับแต่ถ้าท่านไหนที่ทานอาหารได้ก็ เราจะทานกาแฟร่วมไปด้วยก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถทานได้นะครับ ท่านที่มีโรคประจำตัวต่างๆยาที่ท่านทานอยู่ไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็แล้วแต่สามารถทานต่อได้ไม่จำเป็นจะต้องหยุดแต่อย่างใดนะครับไม่มีข้อห้ามสักประเภทเดียวเลยทานได้ทุกตัวนะครับ และแนะนำให้ทานด้วยครับเพราะว่าบางครั้งการที่เราหยุดทานหรือไม่ทานอาจจะทำให้โรคประจำตัวของเรากำเริบได้นะครับ แล้วก็มีปัญหานะครับดังนั้นควรที่จะต้องทานยากลุ่มโรคประจำตัวของเรานะครับท่านที่มีโรคประจำตัวยกตัวอย่างเช่นเบาหวานก็ควรจะตรวจน้ำตาลของตัวเองประจำนะครับว่ามันจะตกมันจะขึ้นอะไรไหมปรับยาให้ดีนะครับ ท่านที่มีโรคความดันสูงก็ควรจะ ทานยากลุ่มความดันสูงนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ ควรจะสังเกตอาการตัวเองยังไงบ้าง อาการที่ต้องไปพบแพทย์แน่ๆเลยนะครับคืออาการเหนื่อย ไม่ว่าจะเหนื่อยเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านไม่แน่ใจ การเหนื่อยมันรักษาที่บ้านไม่ได้ครับต้องไปโรงพยาบาลสถานเดียวนะครับไปห้องฉุกเฉินไปอะไรก็ได้นะครับอย่าอยู่ที่บ้านนะครับ มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะฮะท่านไหนที่มีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วอาจจะใช้การวัดออกซิเจนปลายนิ้วได้นะครับโดยที่ถ้าเมื่อไหร่มันต่ำกว่า 94% เนี่ยอันนั้นควรที่จะไปพบแพทย์นะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณคนทั่วไปจะอยู่ประมาณ 98-99% นะครับถ้ามันอยู่ 93 92 อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ดีขึ้นเลยอันนี้ก็ถือว่าควรจะพบแพทย์นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีโรคปอดอยู่แล้วเนี่ยจริงๆผมแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ตั้งแต่แรกอย่าไปรอนะครับเพราะว่า มัน อาการจะเป็นหนักได้ในคนที่มีโรคปอดอยู่ก่อนนะครับอย่าไปอยู่ที่บ้านคนที่มีโรคประจำตัวรุนแรงเช่นโรคปอดนะครับเบาหวานที่คุมไม่ได้นะครับ โรคหัวใจหนักๆโรคไตพวกนี้ควรจะไปพบแพทย์ตั้งแต่แรกอย่าไปรออย่าไป สนใจว่าจะมีเตียงไม่มีเตียงไปห้องฉุกเฉินก่อนนะครับอันนี้จะดีที่สุดเพราะว่าถ้าท่านอยู่ที่บ้านมันไม่ปลอดภัยแน่ๆนะครับแล้วอีกอย่างคือทำอะไรไม่ได้ด้วยที่อยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าท่านที่ไม่มีเครื่องวัดออกซิเจนก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปขวนขวายหาเอามาใช้นะครับตรงนี้ก็ดูอาการได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งมีประโยชน์ในทางการแพทย์ก็คือการนอนคว่ำนะครับซึ่งผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าการนอนคว่ำเนี่ยมันช่วยอะไรในโรคโควิดนะครับแล้วก็มีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็ตรงนี้เนี่ยมันช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในร่างกายแต่ว่าไม่ใช่เราไปนอนคว่ำทุกๆคนแล้วมันจะดีนะครับก็นอนเท่าที่เราจำเป็นนะครับการคว่ำตัวเนี่ยทางที่ดีที่สุดไม่ใช่นอนราบไปกับเตียงแล้วก็คว่ำเพราะว่ามันอาจจะทำได้ลำบากแล้วก็ทำได้ไม่นานนะครับทางที่ดีถ้าเราสามารถที่จะให้หัวเตียงเรามันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับโดยใช้หมอนหลายๆใบแล้วเรานอนทับลงไปบนหมอนเนี่ยอาจจะช่วยได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้ หรือถ้าหัวเตียงที่เราปรับ นะฮะเช่นว่าถ้าเรามีขาเตียงเนี่ยเราก็เอาอะไรไปวางไว้ที่ขาเตียงสองข้างนะครับตรงหัวเตียงเราจะทำให้เตียงมันเอียงนะครับโดยด้านบนสูงขึ้นมานิดหนึ่งอย่างเงี้ยจะช่วยทำให้เรานอนคว่ำได้สะดวกเพิ่มขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้ลำบากนะครับ การนอนคว่ำไม่จำเป็นจะต้องนอนตลอดนะครับอาจจะพลิกตัวพลิกไปพลิกมานี้ก็ช่วยได้นะครับโดยที่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง ช่วยได้นะครับ นอกเหนือจากนี้คือบางคนถามว่าแล้วมียาตัวอื่นไหมซึ่งเราสามารถใช้ได้ก็อาจจะมีคนเคยได้ยินเรื่องกระชายขาวฟ้าทลายโจรหรือยาไอเวอร์เมกตินซึ่งเป็นยาเรื่องพยาธินะฮะ ก็พวกนี้ถ้าท่านใดมีอยู่ก็อาจจะช่วยได้นะครับทั้ง3ตัวนี้ยังไม่ได้มีการแนะนำ ชัดเจนทางการแพทย์นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่มันจะพอช่วยในคนที่มีโควิดไม่รุนแรงได้นะครับแล้วก็การทานยาโดสยาต่างๆนี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ต้องไปสอบถามทางการแพทย์แผนไทยดูนะครับยกตัวอย่างเช่นฟ้าทลายโจรถ้าท่านใดมีก็ รู้สึกว่าที่ประเทศไทยจะแนะนำว่าถ้าในกรณีโควิดเนี่ยจะต้องทานประมาณ180มิลลิกรัม ขึ้นไปนะครับโดย พวกนี้มันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อ andrographolide นะครับซึ่งผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็อาจจะทานประมาณสักผมคิดว่าน่าจะประมาณ5เม็ดประมาณ3เวลาก็ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับว่าฟ้าทลายโจรที่ซื้อมาเนี่ยขนาดมันเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปดูนะฮะต้องไปปรับเอาเองนะฮะ หรือว่ายาไอเวอร์เมกตินซึ่งเป็นยาฆ่าพยาธิเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีการทดลองออกมามากขึ้นแต่ส่วนใหญ่การทดลองก็ยังเป็นการทดลองขนาดเล็กแล้วก็ผลสรุปเนี่ย มันไม่ได้สามารถจะโน้มน้าวให้เราเชื่อได้ 100% นะครับแต่ว่าผลมันไปในค่อนข้างจะดีในอนาคตผมอาจจะเอาอันนี้มาพูดให้ฟังนะครับ ก็มีการกินได้หลายประเภทหลายแบบมากเลยนะครับ ทั่วๆไปอาจจะแนะนำว่ากินวันละเม็ดเนี่ยประมาณวันละเม็ด2เม็ดก็คือ 3-5 วันติดกันแต่ว่าขนาดของยาเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับกันว่าควรจะต้องกินเท่าไหร่กันแน่ดังนั้นตรงนี้ต้องรอต่อไปก่อนนะครับถ้าท่านใดมีโอกาสก็อาจจะใช้ตรงนี้ด้วย ช่วยได้บ้างนะครับ ทีนี้ อย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ทำก็คือถ้าท่านที่รับประทาน ยากลุ่มนี้ไปแล้วหรือว่าสมุนไพรไปแล้วเนี่ย 2-3 วันมันไม่ดีขึ้นแล้วมันเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ควรไปพบแพทย์นะครับอย่าไปเพิ่มยานะครับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับเช่นถ้าเราทานฟ้าทลายโจรไปวัน2วันแล้วให้มันเหนื่อยมากขึ้นไข้มันสูงขึ้นแฮะ ทำมันก็ไม่ดีขึ้นเอ้ยเรากิน5เม็ดงั้นเราเพิ่มเป็น10เม็ดได้ไหม แทนที่จะกิน3เวลาเรากิน10เม็ด5เวลา50เม็ดต่อวันไปเลยอย่าทำครับพวกนี้มันจะทำให้เราได้ผลข้างเคียงจากสมุนไพรมากเกินกว่าปกตินะครับแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายทำให้เราพลาดโอกาสในการรักษาด้วยซ้ำไปเราควรจะไปพบแพทย์ทันทีครับถ้าเรามีอาการเหล่านั้นขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็อย่าทำเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราอาการค่อยๆดีขึ้นพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ดูอาการต่อไปนะฮะ ดังนั้นโดยสรุปก็คือว่า ถ้าท่านรู้สึกว่ามีอาการเข้าได้กับโควิดขั้นแรกคือแยกตัว ออกจากคนในบ้านเลยแยกห้องน้ำให้ใช้คนละเวลาถ้ามี2ห้องน้ำก็แยกเลยห้องน้ำอันนึงเป็นของท่านอีกอันนึงเป็นของคนอื่นนะครับสื่อสารกันเสมอนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับว่า เวลาจะออกไปนอกห้องเราก็บอกคนในครอบครัวว่าเราจะออกเมื่อไหร่นะครับการจับกลอนประตูไม่ว่ากลอนบ้านไหนก็แล้วแต่กลอนห้องไหนทำความสะอาดเสมอครับ อย่าล้างมือก่อนเราค่อยจับ กลอนเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราจับกลอนมันก็มีโอกาสที่กลอนนั้นอาจจะสกปรกอยู่แล้วก็ได้ไม่มีใครทราบถ้าเราจับกลอนแล้วเราก็ต้องล้างมือนะครับให้ทำกลับกันก๊อกน้ำชักโครกเป็นจุดที่มีปัญหาได้หมดนะครับเข้าห้องน้ำ ถ้ามีห้องน้ำเดียวเข้าคนละเวลาสื่อสารกันให้ดีถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วแล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้มีอาการโควิดจะมาเข้าต่อเราเพราะว่าฉุกเฉินก็ให้ใส่หน้ากากเข้าไปในห้องน้ำนะครับ แยก ภาชนะการกินของตัวเองออกมาอยู่เดี่ยวๆกินด้วยตัวเองล้างด้วยตัวเองนะครับ เสื้อผ้าซักด้วยตัวเองอย่า ไปซักเวลาเดียวกับเขาซักแยกไปเลยนะครับตรงนี้ช่วยได้มาก การดูแลตัวเองส่วนตัวทานยากลุ่มลดไข้ไม่ต้องรอจนไข้สูงสามารถทานตั้งแต่ไข้ต่ำๆได้มียากลุ่มพวกแก้ท้องเสียแก้อาเจียนติดบ้านไว้ถ้ายังไงก็ดื่มน้ำให้มากๆมากกว่า2ลิตรต่อวันพยายามให้มีเกลือแร่มีสารให้พลังงานอยู่ในร่างกายด้วยจะทำให้เราไม่เพลียแล้วก็ลดอาการเลือดหนืดซึ่งทำให้เกิดลิ่มเลือดได้นะครับมียาโรคประจำตัวสามารถทานต่อได้ไม่จำเป็นต้องหยุดควรจะต้องทานด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็คอยดูอาการถ้าเรามีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องรอครับต้องไปพบแพทย์รักษาที่บ้านไม่ได้ครับ ยาสมุนไพรยาอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทดลองทานได้ครับถ้าภายในวัน2วันแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือมันแย่ลง อย่าเพิ่มขนาดครับไปหาหมอเลยครับเพราะว่ามันไม่มีทางรักษาเองที่บ้านได้ครับ งั้นตรงนี้คงจะต้องฝากไว้ด้วยนะครับโอ้มีอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านที่มีเครื่องช่วยหายใจในขณะหลับเช่นเครื่อง BiPAP CPAP NIV ต่างๆท่านสามารถใช้ได้นะครับ ในห้องของท่านแต่ว่าอย่าให้คนอื่นเข้ามาใกล้เพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้เชื้อฟุ้งกระจายได้นะครับฟุ้งกระจายอยู่ในห้องท่านได้แต่ว่าก็ถ้าท่านอยู่ในห้องของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ก็ช่วยได้การนอนคว่ำก็อาจจะช่วยได้นะครับในช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในร่างกายได้บ้างไม่จำเป็นต้องคว่ำตลอดเวลานะครับคว่ำเท่าที่ทำได้อย่าฝืนร่างกายการออกกำลังกายเบาๆเดินรอบๆห้องตัวเองเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็มันช่วยได้หลายๆอย่างนะครับ ก็ตรงนี้คงหวังว่าเป็นวิธีการดูแลตัวเองที่หลายๆท่านคงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมคิดว่าประเทศไทยสุดท้าย ก็ไม่ใช่จำเป็นจะต้องแอดมิดทุกเคสถ้าอาการน้อยไม่มีความเสี่ยงอะไรมากๆรักษาตัวที่บ้านได้ครับที่อเมริกาเราก็ทำแบบนี้ครับ เพราะว่ามันช่วยลดภาระหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ทุกๆโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ตรวจโควิดเขากล้าที่จะตรวจนะฮะแล้วก็เราจะได้รู้สถานการณ์ที่ชัดเจนจริงๆว่าถ้าเราตรวจเยอะเราก็ต้องเจอเยอะแน่ๆนะครับเราจะได้ไม่ประมาทอะไรเหมือนกรณีที่หลายๆคนประมาทถ้าท่านใดที่ยังไม่ฉีดวัคซีนผมบอกเลยว่า ท่านควรจะต้องไปฉีดนะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่า ถ้าท่านติดขึ้นมาแล้ว โรงพยาบาลเนี่ยมันไม่มีเตียงขึ้นมาแล้วอาการของท่านหนักเนี่ย โอกาสจะแย่เยอะนะครับ ตรงนี้ต้องเตือนไว้เลยนะครับตอนนี้สมรรถภาพทาง โรงพยาบาล ICU อะไรของไทยก็น่าจะเต็มเกลือนอยู่ครับก็ตรงนี้ก็เป็นห่วงนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ